<laughs> แพ่เล็งเก็บแตงโมได้เพียบเลย เก็บดูดิเต็มรถเลยเต็มรถ
โอ้จริงด้วยอ่ะพี่ลิงอลังการมาก
ใช่เลยเราจะต้องอัปเกรดบ้านให้ได้เลย
อัปเกรดบ้านอีกแล้วเหรอยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยนะ
นั่นแหละเอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เลย
<laughs> ดีดีดีขอบคุณมากเลยนะคะฝนตกนี่พี่ลิงก็ขยันมากนะคะมาได้แตงโม1 2 3 4 5 6ลูกนะโอ้ เราน่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่บ้านได้เยอะเลยแหละ
เย้พี่ลิงบอกเลยว่าบ้านเราจะต้องอลังการแน่นอนเย่เย่เย่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพี่ลิงจะตกแต่งอะไรบ้างไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะเย้ มาอยู่กันในด่าน Tree Land part 10 แล้ววู้ฮู้ part นี้เราจะต้องมีอะไรที่มันพิเศษไปมากกว่าเดิมแน่นอนเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ทำไมต้นแตงโมมันถึงได้เหี่ยวเฉาขนาดนี้ <gasps> ทำไม Put away นี่คืออะไร โอ้ยไม่โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาใส่เฟอร์นิเจอร์ลงบ้านกันนะตอนนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางเดินเชื่อมออกไปทางด้านข้างนอกได้ด้วยโหโคตรอลังการเลยทางเนี้ยโอ้ my god แล้วก็ทางนี้ก็เดินเชื่อมไปได้อีกนะโอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาใส่เฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่าค่ะ
อะไรก็ว่าแล้วว่าเราจะต้องได้ใส่เฟอร์นิเจอร์กันอลังการมากมากเลย
ใช่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปเก็บแตงโมเก็บเพชรเก็บอะไรให้เราได้เงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก่อนนะ
ใช่เลยเก็บไปเก็บเลยวู้ฮู้
มีเหตุการณ์แก่งแย่งนะคะแตงโมกันเกิดขึ้น <laughs> คือตอนนี้เนี่ยเกดเก็บมาได้ประมาณ200โลแล้วเหลือแค่ลูกเดียวแล้วเดี๋ยวเกดจะไปแล้วขออีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่แย่งแล้วไม่แย่งแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเกดก็มาถึงก่อนนะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยต้องมาแข่งแย่งกันขนาดนี้เลย แทบจะตบตีกัน
อะไรไปจับตบตีเลยทำไมต้องแย่งกันด้วยนะ อะไรไม่โอเคเลย
แต่ตอนนี้เนี่ยฝนยังตกอยู่นะคะขอแค่ลูกเดียวคิดว่าน่าจะให้กันได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายกันอีกแล้วนะคะตอนนี้เงินก็900เนอะครั้งนี้เนี่ยเกจะอัปเกรดบ้านให้ได้เลยให้บ้านเราดูอลังการให้ได้เราต้องหาตังค์หาตังค์แล้วก็หาตังค์ เย้ได้แล้วนะคะอีกลูกหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ โอเคแล้วก็ใส่รถไปเลยค่ะวู้ไปตอนนี้รถเกตก็น้ำหนักพอดีเลยนะไปค่ะขอบคุณค่ะ เย้ แล้วก็ ขับเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ เย้ ตอนนี้เนี่ยเงินก็น่าจะเยอะพอสมควรแล้วที่จะสามารถอัปเกรดบ้านเราได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกดว่าจะซื้อ โกอีกสัก 5,000 โกเพื่อมาอัปเกรดบ้านละกัน โอเค งั้นเดี๋ยวรอเราเก็บตังค์สักพักหนึ่งแล้วก็ไปอัปเกรดบ้านกันนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปจอดที่ตรงหน้านี้นะคะ แล้วเราก็ combine มันกัน ชึบ combine วู้ฮู้โอ้ตุ้ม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  ปัง <laughs> โอเค แล้วก็ pick up fruit นะคะ ชึบไป แล้วก็เอาเข้าไปขายกัน แล้วก็ดูซิว่ากิจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะคะ โยนลงไปเลย นี่ ดูบูดูดูได้กี่อัน ได้กี่อัน
ได้6 อันไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
จำได้ว่า6แน่
นั่นไง นั่นไง โอ้โห รูปเร่อเลยนะคะ เย้ ไปแต่งบ้านกันเถอะ โอเค ตอนนี้นะคะ เกณมีเงินอยู่เยอะพอสมควรเลย มีเป็น silver 1,229 นะคะ โก 2,000 โอ้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะตกแต่งอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นฝั่งบ้านใช่ไหมฮึบ งั้นก็เอาเป็นห้องนอนของพี่ลิงแล้วกันเนาะ นี่เอาเตียงนอนไว้ตรงนี้นะคะ คลิกไปที่เฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพวกไฟต่างๆนั่นเอง เรายังไม่ติดตั้งนะ อันนี้ bookshelf ค่ะ bookshelf แล้วก็มีเป็นเก้าอี้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ เราขอเลื่อนไปดู คิดเอา bedroom นะคะ bedroom แล้วก็วางเตียงเลยค่ะ เพจแล้วก็กดตัว R นะคะ เพื่อให้หมุนให้มันหันอยู่ตรงกลาง ว้าว เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะติดตั้ง bookshelf คือเกดย้ายพื้นที่ใหม่นะ เพราะฉะนั้น bookshelf ก็อาจจะอยู่ประมาณตรงนี้ละกันเนาะ ติดตั้ง bookshelf นะคะ ตึ๊บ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  ฮึบ bookshelf นี่ไง เพจเลย แล้วก็กด R นะคะ เดี๋ยวดูก่อน เกดต้องยืนทางมุมนี้ อึ๊บอึ๊บ เรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายังไม่มีหนังสือเลยนะคะ นี่ดีกว่า โห แพงมาก 1,000 โกเลยนะคะ น่าจะเป็นโซฟาแบบฮารุฮารานะ เกดเอาแบบโซฟาธรรมดาละกัน ใช้ silver ซื้อ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ ว้า ฮึบ ตรงกลางไหมนะ ไม่ตรงกลาง งั้นเดี๋ยวเกดขอวางใหม่นะคะ ชึบ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค เรียบร้อยค่ะ เย้ แล้วเดี๋ยวเอาทีวีวางไว้ตรงนี้นะ นี่เกเจอมินิทีวีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด buy เลย แล้วก็กดเพจนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆมันต้องเอาไว้บนโต๊ะเนอะ แต่เกเอาไว้ที่พื้นก่อนละกัน ฮึบ แล้วค่อยว่ากันอีกที นั่งดูทีวี กดเปิดดูทีวีอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้บ้างนะคะ เป็นปราสาททางด้านบน นี่ขึ้นมาทางด้านบนปุ๊บ ทางนี้เนี่ยจะเป็นพวกยานต่างๆอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเดินขึ้นไปทางนู้นก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือปราสาทของเรานะคะ ปราสาทเป็นที่นั่งพักผ่อน ก่อนที่จะเชื่อมไปทางฝั่งนู้นเนาะ งั้นเราก็ต้องเอาเป็น medium TV หรือว่าเอาเป็น large TV โอ้ large TV แพงมาก งั้นเราเป็น medium TV ก่อนละกัน แล้วก็เอาไว้ประมาณตรงนี้นะคะ ฮึบมอ ตรงกลางเนาะ โซฟาเอ้ยอันนี้ fancy chair อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเอาโซฟาก่อน อันนี้คืออะไร simple table น่าจะเป็นเก้าอี้นั่งธรรมดานะคะ นี่ค่ะ เกตเอาโซฟาอันนี้นะคะ แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ว้าห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูทางด้านบน ด้านบนก็คือเป็นที่สอดส่องอะไรธรรมดาเลย นี่ติดไฟด้วยละกัน เพราะว่าเกตมีตั้ง 18 อันนะ เพจ โอเค ตอนนี้นะคะ เกตติดไฟข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาติดไฟที่ bridge หรือว่าสะพานของเราบ้าง ดูซิว่าจะติดได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ กดผิดเราต้องคลิก เดี๋ยวนะ มาที่นี่นะคะ แล้วก็เพจ มีไหมข้างนอก อู้ยข้างนอกไม่มีให้เพจเลย ไม่เป็นไรค่ะ เอา elevator หรือว่า trampoline ดี เอา elevator เนอะโอเค แล้วก็เพจเลยค่ะ แล้วก็กด R นะ R R ดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหม คลิก ฮึบ นั่นแหละ นั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะรอให้มันเช้าก่อนนะ แต่ไม่เป็นไร สร้างตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ my god นี่คือตัวเก็ตลงมาแล้ว งอ มันลงมากับทางตรงนี้เลยนะคะ ชึบ ดูสิ ฮึบ อึบ งอ คือลังการ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีตรงนี้เนี่ยเราต้องเอาออกแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องเอาตรงนี้ออกนะคะ เพื่อ เราจะได้เดินไปลิฟต์ได้ เอาบลูเบอรี่ออกไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ วู้ฮู้ตอนนี้นะคะเกทำเป็นทางเดินมาทางนี้แทนนะ สมมุติว่าเราเดินออกมาจากทางด้านข้างทางนี้ใช่ไหม เดินปุ๊บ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 เราก็จะผ่านนู่นนี่นั่นนะ เราก็จะมาตรงนี้ด้วย นี่ วิธีการที่จะขึ้นลิฟต์เราก็ตัดตัวหัวติดแทน นี่ไง ขึ้นลิฟต์ได้ นี่ โอเค โห ยากเหมือนกันเนาะ หรือว่าเราจะสลับกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องอย่างนี้แหละ งอ โอเค เอาไม้เกินมาประมาณนี้แหละ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ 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 โอเค เรียบร้อย สวยงามนะจ๊ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาเพชรกันเพิ่มเติมด้วยนะคะเพื่ออัปเกรดเงินของเรานะคะเงินเราก็ไม่ค่อยพอแล้วล่ะคือเกตก็จะขับนี่นะคะรถ truck อันใหญ่ๆของเกตไปเหมือนเดิมค่ะขับตรงไปเขาบอกว่าให้ไปทางนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเกตมาทางนี้ก่อนแล้วเพื่อที่จะอ้อมไปเข้าไปในเขาอะนะเราต้องมาทางนี้นะคะโอ้บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลเลยใช้ได้ใช้ได้ฮึบ มอ วอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้าเลยเกตว่าเกตจะซื้อ torch ไป2อันเลยด้วยนะคะไป มาเรามาซื้อ torch กันคลิก torch ฟึบนะคะซื้อ สัก2อันเลยละกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ตอนที่เราเข้าไป เก็บเพชรเนี่ยมันจะหมดก่อนเลยแล้วมันก็จะมืดตื้อๆเอา3อันเลยโอเคเพราะเราเงินเหลือเฟืองอ <laughs> ไปค่ะเข้าไปทางด้านในถือทอสด้วย เริ่มสว่างแล้วนะคะเหมือนจะมีรถจอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะน่าจะมีคนมาแย่งเรานะคะมาเราเข้าไปข้างในกันฮึบนั่นไงมีรถออกมาแล้ว ขออนุญาตโอ้โห ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคมา นี่นะคะลูกศรชี้มาเรียบร้อยว่ามันมีอยู่ตรงไหนฮึบอึบโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยนี่ไงเราเจอแล้วนี่เราก็เก็บนะคะเก็บไปขายกันเนาะ part นี้เนี่ยเป็น part ที่อลังการมากโอเคเราก็จะต้องมาตามล่าหา อีเพชรนี่กันเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลยเพราะว่าแต่ว่าสีน้ำเงินก็ได้เงินดีกว่านะ สีน้ำเงินสีอื่นอะสีอื่นที่มันไม่ใช่สีแดงอะนะคะนี่ไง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 เราเจอสีเขียวกับสีน้ำเงินแล้วนะคะไปเราไปเก็บกันแล้วก็ไปใส่ไว้ที่รถกันนะคะฮึบ เก็บ ตรงนั้นงัดแหละรถเราก็อยู่ใกล้ไกลนะจ๊ะสีเขียวข้างบนก็มีนะคะโอเคเดี๋ยวค่อยเก็บเอาอันนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะจ๊ะ ว้าคือเกตเก็บออกมาได้ไม่เยอะนะคะด้านในเนี่ยมีคนแย่งเก็บไปหมดแล้วไปค่อนข้างเยอะเลยทอชก็เลยเหลืออยู่อีกตั้งเยอะนะแต่ว่าพอออกมาปุ๊บฝนตกงั้นเราก็ต้องไปเก็บแตงโมกันละสิแตงโมเนี่ยได้เงินดีกว่า พวกคริสตัลแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บแตงโมกันดีกว่านะคะไม่รู้ว่ารถคันนี้ขึ้นไปได้ไหมไม่น่าได้ไม่น่าได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทางอื่นกันโอ้ยรถคันนี้เนี่ย แค่ขนคริสตัลมาก็ น้ำหนักก็พิกัดเยอะแล้วนะแต่ว่าเราจะไปขนแตงโมอีกได้หรือเปล่าฝนมันตกด้วยอยากไปขนมากๆเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บแตงโมอีกเพิ่มเติมด้วยละกันแล้วก็เอาไปขายกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเอาเพชรไปขายก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะ ไปเลยเอาเข้าไปขายกันเลยนะคะเอาเข้าไปขายเอาเข้าไปขายโยนไปก่อนฮึบแล้วก็สีน้ำเงินแค่อันเดียวเท่านั้นเองไม่เยอะเพราะว่าโดนแย่งไปนะคะคนเล่นเยอะมากเลยนะเนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะโอเคขาย alright let's see oh my god I count it สีน้ำเงิน1อันนะคะสีแดง2อันนะคะ ทั้งหมด73 silver โอเค ก็นี่นะคะ ได้เงินประมาณนี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า ไปกลับบ้านกันเลยนะจ๊ะ วู้ฮู้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ บ้านของเรานะคะ ได้สร้างอลังการเพิ่มขึ้นด้วยนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เพลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ ใครที่รักเพลิงชอบเพลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยครับ ครั้งหน้า พี่ลิงจะต้องให้เกตไปอัปเกรดไม่เครื่องบินก็ต้องรถนี่แหละ จะพาไปอัปเกรดที่ร้านอัปเกรดให้ได้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะพยายามอัปเกรดให้มันแบบแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ขนของได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ไปดูกันดีกว่าว่าเกจะอัปเกรดอย่างไรนะคะ โอ้โห มีคนมาเที่ยวที่บ้านเราด้วย
สวัสดีนะนาย
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกตไปแล้ว บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย